สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีผักสลัดสวยๆ หน้าตาแปลกๆ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผักกาดชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรแล้วมาจากที่ไหนนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ผักกาดสีแดงนะคะ ผักกาดสีแดงชนิดนี้มีชื่อว่า Radicchio di Treviso เป็นผักกาดแดงที่มีรสชาติหวานนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่มาจากอิตาลี แล้วก็สำหรับพันธุ์นี้จะปลูกในเมืองเตรวิโซ ก็คือเป็นผักกาดที่ปลูกได้ดีในเมืองเตรวิโซนะคะทุกคน สำหรับเมืองอื่นก็อาจจะปลูกได้ไม่ดีเท่ากับเตรวิโซ อันนี้นะคะก็คือหายากนะคะสำหรับผักกาดชนิดนี้นะคะ ลักษณะของเขาก็คือก้านยาวนะคะ ก้านยาวแล้วก็มีใบสีม่วงๆแบบนี้ ก้านยาว แล้วจะมีรสชาติหวานนะคะ หวานกรอบ สามารถทานสดได้ หรือว่านำไปทำอาหารชนิดอื่นได้หลากหลายเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริซอตโต้ก็คือข้าวผัดอิตาลีนั่นเอง ริซอตโต้ก็ใช้สลัดชนิดนี้ได้ นี่นะคะ ลักษณะก็จะยาวๆ ประมาณ2คืบ นี่ ก้านก็จะเยอะหน่อย ใบก็จะไม่เยอะ ผักกาดชนิดนี้จะไม่ขมนะคะทุกคนจะมีความขมนิดหน่อยบริเวณตรงนี้ ถ้าใครที่ไม่ชอบขมก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เขาจะขมเฉพาะตรงนี้ ส่วนก้านและใบก็จะมีรสชาติหวานนะคะ เราสามารถทานสดๆเป็นสลัด หรือจะนำไปอบย่าง นึ่ง ทำได้หมดเลยค่ะทุกคน ทำข้าวผัดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ หายากมากนะคะสำหรับสลัดชนิดนี้ จะค่อนข้างหายากนิดนึง ช่วงที่ผลผลิตจะออกเยอะก็จะเป็นช่วงหลังปีใหม่ก็คือช่วงนี้ช่วงอากาศเย็น ช่วงอากาศหนาวหนาวนี่แหละ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ราคาแพง คือปกติก็ราคาแพงอยู่แล้วค่ะทุกคน ที่หลาชนิดนี้จะแพงจะค่อนข้างแพงเพราะว่าปลูกยากหายาก แล้วก็ ปลูกได้ไม่กี่ที่เท่านั้นเองนะคะ คนอิตาลีถึงเรียกว่าRadicchio di Treviso เพราะว่า มีแค่เมืองเทรวิโซที่จะสามารถปลูกสลัดชนิดนี้ได้ดีนะคะ สลัดอิตาลีก็จะมีหลายแบบนะคะสำหรับชนิดนี้ก็จะอยู่ในตระกูลชิโครี ชนิดหัว กันยาวแบบนี้นะคะ รสชาติหวานกรอบนะคะทุกคนทานสดได้ นำไปประกอบอาหารได้นะคะ อันนี้เราซื้อมา1ตะกร้านี้ประมาณ 5 กิโลนะคะทุกคน ซื้อมากิโลละ7 ยูโรค่ะ ดูกันชัดๆนะคะนี่ค่ะ นี่คือหน้าตาของเขานะคะ สวยๆเลยค่ะสดๆใหม่ๆเลยนะคะทุกคน สดๆใหม่ๆเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ผักแปลกๆที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะวันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะกับ Radicchio di Treviso หรือที่เรียกว่า Radicchio ของเทรวิโซนั่นเองค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ